อ่ะต่อจากนี้เรามาดูในส่วนของการ์ดครับผมว่าการ์ดวิไฟเนี่ยเราควรใส่อะไรบ้าง เราเริ่มจากอาวุธเลยครับ มันก็จะมีหลายใบอยู่เนาะเราจะไล่ไปทีละใบเลยแล้วกันครับผม เริ่มแรกเนี่ยก็คือเจ้าตัวกัปตันนะครับ มันก็จะให้ M Attack นะหนึ่งถึงสิบ แล้วก็ในส่วนของ
เอาเลยนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมมีอะไรดีๆมาให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับ Over Top Up นะครับจัดโปรนะครับ Rise of Star วันนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูโปรรับสุดยอดของสุลต่านนะครับผมวันนี้แพ็คใหญ่นะครับผมราคาในเกม สามพันเจ็ดร้อย บาท ตอนนี้ Over Top Up นะครับจัดโปรโมชั่นนะครับผมเหลือ สองพันสองร้อยยี่สิบ บาทนั่นเองนะเราจะเห็นราคาในแพ็คนะครับผมขั้นต่ำก็คือราคาแพ็คก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเนี่ย Over Top Up จัดให้ครับหนึ่งร้อยสิบห้า บาทนะครับเราจะเห็นราคาตามแพ็คนะครับไล่ลงมาเลยครับทางด้านซ้ายเนี่ยก็คือราคาในเกมนะครับผมราคาของ Over Top Up นะครับจากโปรโมชั่นก็เหลือตามราคาทางด้านขวานะครับผมเพื่อนๆสามารถจับจองและจับใช้จ่ายกันได้นะครับดีกว่าเติมเองนะครับราคาถูกสุดๆนะครับผม Over Top Up จัดให้ครับผม
Overall Damage ครับนี่จะให้ ค่า damage ทุกส่วนเลยนะครับ ตัวนี้ก็ บอกเลยว่าแพงมากๆครับ <laughs> แพงไม่พอนะ ถ้าใครชอบลุ้นนะครับ ก็ไปเปิดกล่อง Airship เอานะ มันโหดมากนะครับสำหรับการ์ดตัวนี้เนาะโอเคต่อมาครับก็คือนี่ครับผมค้างคาวแดงนะ เป็นยอดฮิตอยู่แล้วเนาะสำหรับสายวิสา อ่ะสำหรับทุกสายเลยแล้วกันครับ แต่ถ้าสายวิสาใส่เนี่ยมันจะได้เอฟเฟกต์แท็กนะครับ ก็จะถือว่าดีกว่าทุกสายแหละนะ ก็ถือว่าอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของนี่ลูนาติกครับ ที่มันจะให้ในส่วนของ เอ็ม เอ็กซ์ ที่เป็นค่าเปอร์เซ็นต์ครับตรงนี้เลยนะ แล้วก็ให้ เอ็ม เอ็กซ์ Tag ด้วยครับที่เป็นตัวเลข ก็ถือว่าดีมากๆครับสำหรับการ์ดสี่ดาวของลูนาติกที่ใส่กับอาวุธเนาะถ้าใครมีการ์ดสองดาวผมไม่พูดเลยครับอ่ะผมจะพูดแค่นี้ก็พอเนาะในส่วนของเสื้อเนี่ยเสื้อไม่ค่อยมีในส่วนของให้ค่า damage นะครับเพื่อนๆต้องเอ่อไปหาอ่ะเลือกเอาใส่เอานะครับ ส่วนมากมันก็จะเป็นเลือดนะอ่ะ max เอช พี อะไรประมาณนี้ครับ ในส่วนของหัวเรามาดูครับ หัวนี่ก็ไล่มาจากเลยนะครับ นี่สำหรับ Golden นะครับ Golden เนี่ย มันจะให้ในส่วนของนี่ครับ skill cooldown ครับผมถ้าเราได้มามันก็ดีครับ จะทำให้เราใช้ skill ต่างๆ นานาครับผมมันจะได้ไวมากขึ้นเนาะแต่ถ้าเราเน้นสาย เอ็ม เอ็กซ์ Tag ครับก็ไปหาการ์ดตัวนี้มาครับ เป็นการ์ดสามดาวเองนะครับ แต่มันให้ เอ็ม เอ็กซ์ Tag ที่เป็นค่าเปอร์เซ็นต์ครับ บอกเลยว่าถ้าเราใส่ตัวนี้ประมาณสักถ้าใส่ประมาณ สอง ใบเนี่ยผมก็ว่าก็โอเคเลยนะ ตีบวกให้เยอะๆนะครับ แล้วก็ใส่ประมาณสัก สอง ใบนี่ก็ถือว่าดีมากๆครับสำหรับการ์ดตัวนี้เนาะและทีนี้เรามาดูในส่วนของผ้าคลุมแล้วกันครับผ้าคลุมก็จะมีหลายใบเลยเนาะที่มันดีๆนะครับ เริ่มแรกเนี่ยก็สลาเมนเดอร์อยู่แล้วครับ เป็นการ์ด top ของวิไฟนะครับ ในส่วนของผ้าคลุม มันจะให้อะไรครับ ในส่วนของไฟ damage นะครับ บวกมาเลยโดยตรงและก็นี่สำคัญที่สุดก็คือไฟพิร่าครับผม ซึ่งไฟพิร่าโดยตรงเลยนะ ยิ่ง skill เราก็มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็บวกเจ้าตัวนี้มาอีกนี่ผมว่าไฟพิร่ามันโคตรออกบ่อยเลยนะครับ มันให้ตัวนี้มาด้วยครับ Metal Storm นะครับ เป็น skill ที่เราใช้อยู่แล้วสำหรับวิไฟ มันก็จะทำให้แรงมากขึ้นด้วยครับนี่สำหรับการ์ดตัว top ครับผม อีกตัวหนึงเนี่ยถ้าใครเป็นแบบชอบสายโจมตีไวนะครับนี่ A Attack Speed ครับ มันให้ค่าเป็นเปอร์เซ็นต์มาเลยเนาะสำหรับ Dragonfly ครับ ตัวนี้ก็ใส่ได้เนาะถ้าเรามี และอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่ามันสำคัญที่สุดครับ ก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับผม ตัวนี้เป็นการ์ดสามดาวนะ แต่ว่ามันก็โอเคนะครับ ถ้าเราหาสลัมเมนเดอร์ไม่ได้นะ เราใช้ตัวนี้ก็ได้ครับ ประมาณสัก สาม ใบก็ได้เนาะผมว่าก็ดีเหมือนกันครับ มันจะให้ไฟ damage โดยตรงของเรามาเลยนะ ถ้าเราตีบวกอ่าสักประมาณ ยี่สิบ สัก สาม ใบครับ ก็โอเคแล้วนะ ถือว่าไม่เปลืองนะครับ ผมว่าพอเหมาะอยู่ ถ้าเราได้สลาเมนเดอร์ก็แนะนำตัวนี้เลยครับ แล้วก็อีกการ์ดตัวหนึ่งครับที่น่าจะใส่กับผ้าคลุมได้ดีที่สุดครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับผมสำหรับการ์ดตัวนี้ก็จะให้ในส่วนของ M Attack ด้วย แล้วก็ M Attack เป็นเปอร์เซ็นต์ครับ หนึ่งจุดสอง ถึง สองเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมว่า work อยู่นะ ในช่วง late game เนี่ยถ้าเราใส่ไปประมาณสัก สี่ ใบเต็มนะครับ ในส่วนของผ้าคลุมเนี่ย ถ้าเราไม่มีซาลาเมนเดอร์เลยนะ สมมุติว่าเอ้ยดวงเราขี้เกลือมากอะแล้วก็เราก็ขี้งกในส่วนของค่าเงินเซนีที่เราจะเอาไปซื้อในตลาดนะครับ ตอนตลาดเปิดเนี่ย เราก็ใส่ตัวนี้ได้นะอืมมันจะให้ค่า M Attack ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าถ้าให้ถ้าเราใส่มาสอง สองใบมันก็อุ้ยเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์เลยนะ อืม ก็โอเคนะครับ ก็ถือว่า work มากนะสำหรับการ์ดตัวนี้ครับ และในส่วนของสร้อยสร้อยเนี่ยต้องยกให้เจ้าพี่พี่เบิ้มเลยนะครับ เออแอสกาการ์ดนะครับผมก็ให้ไฟ damage มาโดยตรงเลยนะครับ นี่โคตรเอาแล้วครับสำหรับการ์ดตัวนี้นะ และก็เป็นการ์ดบอสปลอมด้วยนะครับ ที่เราทำการลงลง dungeon นะครับในอ่าในแต่ละชั่วโมงเนาะลง dungeon เราก็ไปลงแอดการ์ก็ได้นะครับ เอาแอดการ์สามอ่าสามดาวของการ์ดบอสปลอมนะครับ มาใส่ก็ได้นะมันให้ไฟ damage นะครับผมแต่มันไม่ใช่ค่าเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันจะให้แบบค่าโดยตรงมา ผมว่าถ้าเราไม่มีเจ้าตัวแอดการ์สี่อ่าห้าดาวนะครับ เราหาการ์ดบอสปลอมพยายามตี damage ให้ได้ที่หนึ่งนะครับ แล้วเราจะได้การ์ดตัวนี้มาครอบครองก็ใส่ไปประมาณสักสองใบสามใบก็ได้นะครับ สิ่งที่ให้มาก็คือ เอ็ม X Tag ครับผมนี่เป็นการ์ด top ของไฟวิสาดเลยนะครับ ก็จะให้ในส่วนของไฟวิล่าไฟพิล่าด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่า work มากๆนะ แล้วก็ เอ็ม X Tag นะครับ ก็ให้มาค่อนข้างเยอะเหมือนกันสำหรับการ์ด top การ์ดนี้ครับ ถ้าใครมีงบหรือใครดวงดีครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสำหรับสายวิไฟให้ได้การ์ดตัวนี้มาแล้วใส่แหวนจะได้เท่ๆกันนะครับ และอีกการ์ดตัวหนึ่งที่เป็นแบบสายโจมตีไวครับ แล้วก็น่าจะใช้ได้จนถึง end game ได้ครับ และเป็นการ์ดที่ทุกคนต้องการทุกสายด้วยครับสำหรับการ์ดตัวนี้ครับชอนๆเนะก็จะให้ในส่วนของ เอ็ม Attack นะครับ แล้วก็ เอ จี ด้วย แล้วก็ Attack Speed ครับที่เป็นเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า work มากๆครับในการตี ผมก็ตอนนี้ตีมาอ่ะของผมเนี่ยตีมาอยู่ประมาณเลเวลหกสิบเอ็ดนะครับอ่ะเลเวลหกสิบเอ็ดเนี่ยตีมาก็หมดไปเยอะนะสำหรับไซนีนะครับ ก็เจ็บไปเยอะด้วยนะ แต่ว่าเราก็ได้ค่า เอ็ม Attack มาค่อนข้างเยอะครับ บวก สี่ร้ ร้อยหกสิบสอง max สูงสุดอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด ถือว่าการตีบวกการ์ดของผมนี่ ขี้เกลือมากนะครับผม <laughs> ตามจริงค่ามันต้องได้เยอะอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าผมขี้เกียจรีนะครับ ได้แล้วมันได้เลยไปเลยอ่ะผมก็ใส่ไปเลยเพื่อให้ผ่าน quest เฉยๆนะแต่ว่าถ้าอยากกลับมานะครับถ้ามีเซนีกลับมาก็เอาไป เอาไปรีคืนการ์ดแล้วก็ค่อยมาตีใหม่เนี่ยมันก็ได้เยอะเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเราไม่มีสองการ์ดที่ว่ามานะครับเราก็ไปใส่เจ้าตัวมัมมี่ได้ครับผมสำหรับโอซิริสการ์ดเนี่ยก็จะเป็นการ์ดบอสปลอมอีกนะครับเราก็ไปลงดันแล้วก็ไปตีเจ้าการ์ดตัวนี้มาก็ได้ครับแต่ว่ามันก็ให้แค่ M Attack นะครับแต่ถ้าใส่ช่วงกลางๆเกมอย่างนี้ก็ได้ครับแต่ว่า late game เราผมไม่แนะนำให้ให้เอามาใส่นะครับพยายามหาตัวอื่นดีกว่านะนี่ครับผมหาเจ้าตัวนี้มาใส่ดีกว่ามันค่อนข้างที่จะ work กว่านะครับ แต่ว่าในส่วนของการ์ดที่สามดาวที่ผมจะแนะนำจริงๆก็คือตัวนี่ครับเจ้าตัวการ์ดตัวนี้ครับซึ่ง Skeleton นะครับสำหรับ Skeleton สามดาวเนี่ยมันผมว่าถ้าเราตีไป ในในส่วนของตีให้เลเวลสูงๆไปเลยเนี่ยผมว่า work มากนะสำหรับการ์ดนี้นะครับมันจะให้ค่า เอ็น เอฟ Tag ของให้กับเราเนี่ยผมมองว่ามันให้ค่อนข้างเยอะนะถ้าเราดูจริงๆนะครับมันจะมีสองค่าเลยนะที่เป็น M Attack นะครับสองบรรทัดเลยนะ เนี่ยอันนี้ก็จะให้หนึ่งถึงสิบนะครับแล้วก็ stack เริ่มต้นตัวที่สองเนี่ยก็จะให้เก้าถึงสิบแปดนะครับถือว่าเยอะมากๆนะถ้าเราตีบวกนะครับอ่ะสมมุติว่าถ้าผมจะไปตีบวกนะผมจะลองไปตีบวกนะครับคือ Skeleton นะครับที่ผมตีมาเนาะผมก็ได้ค่าคุณภาพการ์ดมา สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าดีแล้วนะครับถือว่า work อยู่นะโอเคนะ ผมตีมาเลเวลยี่สิบนะครับผมได้ M Attack มานะดูเพื่อนๆดูนะครับผมก็อยู่ที่ M Attack อยู่ที่หนึ่งร้อยหกครับผมบรรทัดแรกครับ M Attack ตัวที่สองนะครับอยู่บวกอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับถือว่าเยอะมากๆนะอืม การ์ดตัวนี้ก็ถือว่าไม่ใช่ย่อยนะครับการ์ดสามดาวตัวนี้เนาะโอเคครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับผม